เอาหรือไม่เอากาสิโน ประชาชนต้องเป็นคนตัดสินครับ 53,900 รายชื่อส่งด่วนถึงกกต.เรียบร้อยแล้วครับ
การออกเสียงของประชาชน มีการลงทุนลงแรงมีความยากลำบากเสมอนะครับ กว่าที่เราจะได้ 50,000 ชื่อ เราใช้เวลากันนานมากพอสมควร
ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ราชการนะครับ เรามากับมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันแล้วก็ภาคีเครือข่าย เราใช้เวลา 120 วันนะครับในการรวบรวมรายชื่อทั้งหมด แล้วก็วันนี้เราส่งถึงกกต.เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้อีก 30 วันนะครับกกต.ก็จะตรวจสอบรายชื่อ แล้วก็ส่งมอบรายชื่อนี้ให้กับรัฐบาล แน่นอนว่าเราก็ต้องมาจับตาดูกันต่อนะครับว่าจะเกิดการทำประชามติในเรื่องของกาสิโนหรือว่า Entertainment Complex นี้หรือไม่อย่างไรนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนี่คือเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนและก็เป็นที่จับตามองนะครับ มีหลายฝ่ายที่ออกมาไม่ว่าจะออกมาเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยเสียงของทุกคนควรจะมีความหมายโดยเฉพาะในเรื่องที่สำคัญต่อประชาชนแบบนี้
ตั้งแต่เห็นข่าวครั้งแรกก็รู้สึกหวั่นใจว่าจะมาทำอะไรกับประเทศชาติ
ต้องศึกษาผลกระทบให้เยอะว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้างที่มันจะเกิดกับประชาชนกับคนรุ่นหลังที่เขาจะมารับมรดกส่งทอดเรื่องปัญหาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นมาค่ะ
ตลอดมาเนี่ยเราจะถูกสอนว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่พอถ้าเกิดว่ารัฐบาลเขาทำให้มันถูกกฎหมายขึ้นมาเนี่ยแล้วมุมมองของเด็กเยาวชนที่มันมีต่อการพนันเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะเอามาเปิดอยู่ๆก็จะเอามาทำอันนี้ไม่ควร ในฐานะประชาชน
การทำประชามติจะมีผลดีต่อทุกฝ่ายและต่อประเทศด้วย จะไม่ทำให้เกิดความขัดแย้ง แตกแยก จะไม่ทำให้เกิดความร้อนนะครับของอุณหภูมิการเมืองในประเทศไทย ฝากรัฐบาลด้วยครับ ขอบคุณครับ
เราหวังว่าเรื่องของคาสิโนหรือว่า Entertainment Complex นะครับจะถูกตัดสินโดยพวกเราประชาชนทุกคนครับ